สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ปู่เยี่ยมพารวยสวัสดีแฟนช่องทุกๆท่านนะครับผม อ้าววันนี้เรามาชมเลขชุดไม่นัดอย่ามานะครับผม ไม่นัดอย่ามานะครับผมอ้าวมีทั้งหมด มีทั้งหมดแปดห้องก็แล้วกันอ้าวชมชมชม ชมตรงนี้ก่อนนะครับไม่นัดอย่ามา แปดเก้าศูนย์หนึ่งไม่มาด้วยกันนะครับหนึ่งสองสามสี่ไม่มาด้วยกันสี่ห้าหกเจ็ดไม่มาด้วยกัน นะครับ ห้องที่สี่เจ็ดแปดเก้าศูนย์ไม่มาด้วยกันห้องที่ห้าศูนย์หนึ่งสองสามไม่มาด้วยกัน ห้องที่หกสามสี่ห้าหกไม่มาด้วยกัน ยกเว้นล่างนะครับผม สามกับห้านี่น่าจะเป็นเลขล่างนะ หกเจ็ดแปดเก้าไม่มาด้วยกันเก้าศูนย์หนึ่งสองไม่มาด้วยกันนะครับผม อันนี้เป็นตัวอย่างการเขียนนะครับห้องที่หนึ่ง แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวชี้ให้ดู นี่นี่ห้องที่หนึ่งตัวอย่างนะครับ ห้องที่หนึ่งแปดเก้าศูนย์หนึ่งเอามาจากไหนนี่ตัวอย่างนี่ตรงนี้แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้องที่สองหนึ่งสองสามสี่ ห้องที่สามสี่ห้าหกเจ็ดห้องที่สี่เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ ห้องที่หนึ่งตัวอย่างตัวอย่าง นำตัวเลขมาประกบกันแล้วครับเริ่มที่แปดก็แปดแปดไปแล้วครับ แปดแปดแล้วก็แปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งนี่เรียงกันไปเลย ต่อไปเลขเก้านะครับก็มีเก้าเก้าก่อนนะครับแล้วก็เก้าแปดเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งก็หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ก็ศูนย์แปดศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์หนึ่ง แต่ละห้องนะครับผม จะประกบเลขได้สิบหกตัวนะครับผม อันนี้เป็นตัวอย่างทำให้ดูนะ แปดเก้าก็จะได้เลขนะแปด แปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดแปด เหลืออีกสามบรรทัดนะครับ ใน เอฟ ซี เขียนดูเอง ว่าเลขที่ไม่มามันจะไม่มาตัวไหนมั่งนะครับผม นี่ขนาดห้องเดียวนะครับเขียนได้สิบหกตัวอย่างนี้นะครับ ถ้าแปดห้องจะได้กี่ตัวนะครับผมคือเลขที่ไม่มาด้วยกัน นะครับผม ถามว่าเข้าไหม อ่าก็ถ้าไม่นัดแล้วก็ไม่ค่อยมานะครับปังๆเลยนะครับ ถือว่าไม่มาจริงๆนะครับผม เอาไว้เป็นเลขตัด ตัดเป็นคู่คู่ เลขที่ท่านได้มาแล้วท่านก็ต้อง เอาชุดนัดแล้วไม่มานี่ไปตัดลองดูนะครับผมตัดออกเป็นคู่คู่ เขียนออกมาแล้วก็ตัดเป็นคู่คู่นะครับอันนี้เป็นห้องที่หนึ่งนะ มาจากแปดเก้าศูนย์หนึ่งห้องที่สองนี่ยังไม่ประกบนะครับประกบให้ดูแค่ หนึ่งสองสามสี่ก็หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งนะประมาณนั้นนะครับผม ห้องที่สามก็ทำให้ดูแค่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่สี่สี่นะครับผม ขั้นต่อไปท่านก็ต้องทำเลขห้าแล้วครับทำเลขหกทำเลขเจ็ด ทุกห้องก็จะทำเหมือนกันนะครับก็จะได้ออกมาเลขสิบหกตัวประมาณนี้ อ่าก็จะได้เลขที่บอกว่า ไม่นัดอย่ามานะครับผมไม่นัดอย่ามา อ่าชุดนี้ปู่เยี่ยมไม่เคยลงสักทีนะครับเพิ่งลงเป็นครั้งแรก แต่ว่า ก็มีเหมือนกันแหละ นะครับชุดไม่นัดอย่ามา มีทั้งหมดแปดห้องนะครับ อ่าไปลองเขียนดูนะครับ ว่างวดนี้จะปังไหมกับชุดที่มีชื่อว่า อ่า ไม่นัดอย่ามานะครับผม อ้าวอำลาพาจากเท่านี้แล้วครับเอาคลิปสั้นๆนะครับผม อากาศมันหนาวมันหนาวคลิปสั้นๆคลิปสั้นๆพอ อ่ะลองฝึกเขียนเองนะครับ ชุดไม่นัดอย่ามา แคปหน้าจอแล้วก็ฝึกเขียนลองดูว่ามันจะไม่มาจริงไหมนะครับผม ปู่เยี่ยมลาพาจากเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ